Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงาน random นะ เหมือนเช่นเคยนะคะ ก๊อฟจะเช็คให้ทุกวัน แล้วแต่ว่าเรื่องราวที่ไพ่สื่อออกมาจะเป็นเรื่องราวของใครเท่านั้นเองนะคะ ก็ต้องลองมาฟังกันดูว่าใช่เรื่องของคุณไหมที่ไพ่กำลังจะสื่อสารพูดถึงต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาเช็คกันดูสิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเขาคนนั้นจะเกิดอะไรขึ้น หรือจะมีสถานการณ์อะไรยังไง หรือเขาอยากพูดอยากบอกอะไรรู้สึกยังไง เราลองมาดูกันนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟนิดนึงละกันเนาะ ใครที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ10ไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้า หนักใจกันมาทีเดียวนะคะ แป๊บนึงนะ โอเค 5ไม้เท้าค่ะ 4ไม้เท้า ทำไมดูเหนื่อย ดูมีปัญหา ดูหนักใจนะคะ 8ดาบ ดูทุกข์ใจ อึดอัดใจ หาทางออกไม่เจอนะคะ เป็นความรักที่เหมือนกับไม่ได้มีความสุขแบบแท้จริงแบบ 100% นะ ไพ่1ดาบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อุ้ย แป๊บนึง แป๊บนึงโทษที 10ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune The World นะ Judgment ใต้สำรับ Justice Judgment กับ Justice หน้าไพ่วันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มันเหมือนกับว่าคุณมีความหนักอกหนักใจ มีความเหนื่อย มีความท้อ มีความแท้ มีความรู้สึกว่ามันล้าเหลือเกินอะนะคะ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหรือจวบจนในวันนี้ก็ตาม คุณกับเขาเนี่ยมีความรักมีความผูกพันกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว ไม่ได้ค่อนข้างอะ มากเลยด้วยซ้ำนะคะ มีความจริงจังมั่นคงกัน หรือมีการวางแผนอนาคตร่วมกันไว้แล้ว แต่ทุกอย่างดูเหมือนว่า ระหว่างเส้นทางเดินความรักของคุณมันอยู่ดีๆมันมีปัญหาเข้ามาวุ่นวายมากมายไปหมดเลย ปัญหานั้นปัญหานี้ปัญหาโน้น นะคะ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีกว่าจะผ่านไปได้กันในแต่ละ part ของชีวิตเนาะ เหมือนคุณกับเขาก็สู้กันมาน่าดูนะ ตอนเนี้ย ก๊อฟคิดว่าพลังงานส่วนใหญ่อะ เป็นพลังงานของคนที่บางคนน่ะยังอยู่กันในชีวิตนี่แหละ เป็นครอบครัวกันแล้วด้วย หรือมี commitment กันแล้ว หรือบางคน นะคะ เป็นแฟนกันแต่ก็ยังก้ำกึ่ง ในลักษณะของการอาจจะลดสถานะกันดีไหม หรือว่าจะพัฒนากันต่อ หรือว่ายังอยู่กันในสถานะของการเป็น friend zone friend with benefit หรือความห่างไกล หรือการหาทางออกในความสัมพันธ์ไม่เจอ หรือในเรื่องราวของปัญหาครอบครัว ปัญหาพันธะภาระ ปัญหาบุคคลรอบข้าง ปัญหาการเงินการงาน หรือแม้แต่กระทั่ง ปัญหาในเรื่องของการติด commitment หรือการมีบุคคลที่3 มีบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงวุ่นวายในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ ในทุกๆปัญหาบางพลังงานเนี่ยกำลังจะหย่า บางคนหย่ากันแล้วด้วยซ้ำ justice บางคนกำลังจะตัดสินใจที่จะหย่าหรือกำลังจะเกิดในเรื่องของการฟ้องร้อง นะคะ คือปัญหามันเป็นไปได้ทุกปัญหา แต่ก็กำลังมองว่า สิ่งที่คุณเจอกันมา สิ่งที่คุณเผชิญกันมาในตลอดระยะเวลาที่คุณ คบกันนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ขอ ดูโทรศัพท์แป๊บนึง คือปัญหาของคุณกับเขาอะ มันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อคาราคาซัง มันเนิ่นนาน คือคุณทั้งคู่ต่างคนต่างแบกมา ต่างคนต่างทุกข์ ต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างล้า จนรู้สึกว่า จะไปกันไม่ไหวอยู่แล้วอะ บางคนล่อแร่มากเลย บางคนยังไม่เลิกนะ แต่กำลังอยู่ในจุดที่เหนื่อยมาก อยู่ในจุดที่ไม่ไหวแล้ว ท้อแล้ว เหนื่อยแล้ว หาทางออก เท่าไหร่ก็ไม่เจอ อึดอัดมาก นะคะ รู้สึกกดดันมาก อยู่ในสถานการณ์ที่คับข้องใจมากๆ นะ อยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก กลับไม่ได้ไปไม่ถึง บางคนเนี่ยจำเป็นจำยอมจำใจต้องอยู่ นะคะ เพราะความที่ ครอบครัวเนาะ บางคนมีลูก บางคนแต่งงานกันแล้ว หรือบางคนก็เพราะรักนั่นแหละ เลยจำเป็นต้องอยู่ ไม่อยากที่จะต้องเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆ เพราะกว่าจะผ่านกันมาถึงจุดเนี้ย กว่าจะรักกัน กว่าจะเป็นแฟนกัน กว่าจะคบกัน กว่าจะ คือมัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขมากันเยอะ มันก็เลยทำให้หน้าไพ่ของคุณทั้งคู่อ่ะเหนื่อย เขาก็เหนื่อย คุณก็เหนื่อย นะคะ แต่สิ่งที่ยังคงมีให้กันอยู่ก็คือความมั่นคงในความรู้สึกลึกๆ ต่อให้มีปัญหา ต่อให้มีการทะเลาะ ถึงแม้ว่าวันนี้กำลังจะจบ กำลังจะเลิก กำลังจะหย่า กำลังจะยุติความสัมพันธ์ นะคะ หรือจะยุติกันไปแล้ว อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่ไพ่กำลังจะสื่อสาร ให้คุณได้รับรู้ในตอนนี้นะคะ ถ้าหากเรื่องราวของคุณมันเป็นไปในแบบที่ไพ่เขากำลังสื่อถึงอะ นั่นหมายความว่าปัญหาที่มันยืดเยื้อคาราคาซังมานานเนิ่นนานนะคะ ที่คุณแบกความทุกข์นี้ไว้อะนะ มันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว มันกำลังจะจบลง มันกำลังจะยุติลงแล้ว มันถึงเวลาที่มันจะต้อง จบอะ คือมันเหมือนกับว่า judgment มาอย่างเงี้ย คือมันถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องจบ มันถึงเวลาที่จะต้องถูกพิพากษาแล้วว่าเรื่องราวเนี้ย มันจะต้องยุติสักทีกับปมปัญหาที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณและเขาได้รู้ไปเลยว่าจะเอายังไงกันต่อในชีวิต เพราะบางคนน่ะคาราคาซัง บางคนรอนะคะ บางคนรอด้วยความคาดหวัง บางคนรู้สึกตัดสินใจไม่ได้ ลังเล สับสนนะคะ คิดไม่ออก บอกไม่ถูกนะคะ บางคนอยากจะถอย แต่ก็ยังคงกังวลอยู่ ใจยังรัก ใจยังลืมไม่ได้ ใจยังคงมั่นคงอยู่ แต่บางคนก็อยากถอย บางคนก็อยากเลิก บางคนก็อยากจะจบๆไปให้รู้เรื่องรู้ราว บางคนก็อยากจะให้กลับมาดีขึ้น แต่แน่นอนว่าในเร็วๆนี้นะคะ ก๊อฟคิดว่าในเร็วๆนี้ ภายในปีนี้แหละ ภายในปี 67 นี้แหละนะคะ เร็วสุดภายใน 3-6 เดือน ช้าสุดไม่เกินช่วงปลายปีหรือเดือนตุลาคม ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มันเป็นปมปัญหากันมาเนิ่นนานหรือยืดเยื้อกันมาเนิ่นนานน่ะนะคะ ทุกอย่างมันกำลังจะสิ้นสุดลง มันกำลังจะจบลงด้วย การเป็นปณิธานที่ดี มันกำลังจะจบลงด้วยความสำเร็จ ความสมหวังนะคะ การได้รับความยุติธรรม ใครที่คุณกำลังทวงความยุติธรรมอยู่ คุณจะได้ ใครที่คุณกำลังรอความสำเร็จ ความสมหวังอยู่ คุณจะได้ ใครที่คุณกำลังรอการกลับมาเป็นเหมือนเดิม ความรักมีความเหนียวแน่นกลมเกลียวแน่นแฟ้นนะคะ หรือการพัฒนา การไปสู่อีกขั้นหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง อีกลำดับหนึ่ง คุณจะได้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกอีกนิดนึง ตอนนี้คุณเหนื่อยนะคะ รู้เข้าใจ แต่ทุกอย่างมันจะถูกจัดการ ทุกอย่างมันกำลังจะถูกแก้ไข ทุกอย่างมันกำลังจะได้รับการจัดการที่ดี เห็นไหมคะ ไพ่1ดาบ 10 ถ้วย Wheel of Fortune The World Judgment Justice นะคะ ปัญหาในความรักของคุณ ในครอบครัวคุณ ในความสัมพันธ์คุณเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้รับกับข่าวดี ได้รับกับการ การยินดี การเฉลิมฉลอง การ celebrate อะ คือไพ่3ถ้วยใบนี้เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง การยินดี ความสุข ความปลื้มปริ่มยินดีปรีดาก็ได้นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณหรือในครอบครัวของคุณน่ะ ปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่คุณแบกกันมาเหนื่อยกันมาบางคนน่ะเป็นหลักปีนะคะ บางคนแบกกันมาเป็น5ปี10ปี ทุกอย่างมันจะจบ ทุกอย่างมันจะสิ้นสุดแล้ว มันถึงเวลาแล้วนะคะ เวลามันเหมือนกับว่าแต่ละคู่แต่ละคนก็ perfect timing ไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะใช้เวลามาก บางคนอาจจะใช้เวลาน้อย แต่ก็บอกเลยว่าในปีนี้คุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของความรักความสัมพันธ์ของคุณแน่นอน และก๊อฟมั่นใจว่าความรักความสัมพันธ์คุณกับเขามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ใครที่คุณกำลังอยู่ในกระบวนการการหย่าร้างนะ บางคนกำลังจะตัดสินใจที่จะหย่าหรือกำลังจะฟ้องหย่ากำลังจะฟ้องร้องกัน เพราะมีไพ่ของการฟ้องร้องการฟ้องหย่าเกิดขึ้น หรือหย่ากันไปแล้วก็ตาม ในส่วนของคนที่กำลังจะคิดเลิกหรือคิดหย่า ก็ลองค่อยๆพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกัน ลองตัดสินใจดูนะคะ ลองถามใจตัวเองให้แน่ชัดว่าเราโอเคใช่ไหม เรายอมรับกับการตัดสินใจครั้งนี้ได้ 100% ใช่ไหมนะคะ คุณต้องมั่นใจ ไพ่ไม่ได้ห้ามให้คุณตัดสินใจนะ แต่ไพ่อยากให้คุณค่อยๆคิดพิจารณาให้ดี เพราะจากที่ดูหน้าไพ่มันจะมีไงคะที่ส่วนใหญ่พลังงานอะมีโอกาสที่ทุกอย่างมันจะได้รับการเคลียร์คัทอะมีการตัดจบนะคะ มีการตัดจบในเรื่องของปัญหาในเรื่องของเรื่องราวสตอรี่ต่างๆอะไรที่มันยืดเยื้อจริงๆอะที่มันเป็นปมปัญหามาเนิ่นนานที่มันหาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แต่บทถึงเวลาที่มันเป็นเวลาของมันจริงๆนะคะ กลับหาทางออกเจอโดยปริยายโดยปาฏิหาริย์อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้มันก็เลยเป็นพลังงานที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่า ตัวเขาคนนั้นกับคุณน่ะ ตอนนี้แน่นอนว่าต่างคนต่างทุกข์แล้วก็ต่างคนต่างพยายามที่จะดึงรั้งกันไว้หรือพยายามที่จะประคับประคองแบกกันไปอะนะคะ มันอาจจะดูเหนื่อย มันอาจจะดูหนัก หรืออาจจะดูแบบหมดกำลังใจที่จะเดินต่อนะคะ แต่ในอนาคตทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น บอกก่อนนะคะว่าพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องไปดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณจริงๆ แต่หน้าไพ่วันนี้คือเป็นไพ่ของความสมหวัง เป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลอง การยินดี การพบกับทางออก การพบกับความสัมพันธ์ที่จะกลับมาแน่นแฟ้นปองดองกลมเกลียวสร้างหลักปักฐานร่วมกัน การโยกย้ายถิ่นฐาน การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน การสร้างอนาคตร่วมกัน วางรากฐานชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ไพ่ความยุติธรรม ไพ่ความเสมอภาคความเท่าเทียมเกิดขึ้น นะ ไพ่ของ ความสำเร็จอะคุณดูนะ ไพ่ความสำเร็จเกิดขึ้นมาหลายใบมากเลย มันเป็นเวลาที่คุณจะได้รับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าคุณไม่ต้องเครียด คุณไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกลัวว่า เฮ้ย ถ้าแบบ เป็นแบบนี้ไปแล้ว มีปัญหากันไปแล้ว ตัดสินใจที่จะแบบ จบกันไปแล้ว ก็คือจะต้องจบกันไปเลยไหม หรือว่าปัญหานี้มันหมดทางแก้ไขแล้วหรือเปล่า มันยังไม่ได้หมดทางแก้ไข แต่มันกำลังจะเริ่มกระบวนการการแก้ไขในขั้นตอนสุดท้าย เพราะว่าหลายๆคนน่ะ ผ่านการแก้ไขมายาวนานแล้วอะ พยายามกันมาหลายวิธีการแล้ว ไม่จบสักที แต่ก็เลิกกันไม่ได้สักที บางคนต่อให้จบกันเลิกกัน แต่ก็ยังเคลียร์กันไม่จบสักที นะคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ทุกอย่างมันกำลังจะสิ้นสุด แต่เป็นการสิ้นสุดเป็นการตัดจบที่มันกำลังจะก่อเกิดนะคะ พลังงานใหม่ที่ดีกว่าเดิมขึ้นมานะ เนี่ยคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่า แล้วในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขา นะคะ มันจะมีแนวโน้มที่จะลงเอยกันยังไง ความสัมพันธ์คุณกับเขาจะมีแนวโน้มที่จะได้ลงเอยกันยังไงคะ สุดท้ายเลยนะ ขอให้ไพ่ confirm หน่อยค่ะ จะจบยังไง จะลงเอยแบบไหน ขอให้ไพ่ตอบมาให้ชัดเลย จะจบกันดีหรือจะจบกันแบบแย่คะ 4 ดาบนะ ขอแบบ clear cut ชัดเจนเลยนะคะ Knight ถือดาบ Wheel of Fortune 10 ถ้วย 6 ถ้วย Chariot Temperance 1 ดาบนะคะ 5 ดาบ Judgment นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ 9 เหรียญ บทสรุปความสัมพันธ์ของคุณนะ จะมีคนที่ตัดสินใจที่จะให้โอกาสกันและกัน กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน กลับมาเป็นแฟนกัน กลับมาเป็นคู่ชีวิตกัน กลับมาสร้างครอบครัวร่วมกัน นะคะ กลับมาเหมือนเดิมอะ กลับมาพัฒนาหลังจากที่นิ่งกันไป เงียบกันไป หายกันไป หรือจบกันไป นะคะ และจะมีบางคน ที่ตัดสินใจที่จะลดสถานะ ให้กลับมาให้โอกาสให้อภัยแต่ ขอเป็นเพื่อนเท่านั้น ขอเป็นแค่กัลยาณมิตร ที่คอยดูแลช่วยเหลือกันได้ คุยกันได้ support กันได้ หรืออาจจะร่วมกันรับผิดชอบในเรื่องภาระที่ยังคงติดค้างคาราคาซังกันอยู่ เรื่องลูก เรื่องเต้า เรื่องภาระหนี้สินนะคะ การผ่อนบ้านผ่อนรถ การกู้ยืมอะไรก็ตาม เพราะมีไพ่บ้านไพ่รถมา หรือการทำธุรกิจร่วมกันอะไรบางอย่าง แต่คุณอาจจะลดสถานะจากการเป็นสามีภรรยา การเป็นแฟนคงเหลือกันไว้แค่การเป็นเพื่อนกัลยาณมิตร แล้วตัดสินใจที่จะโสด สำหรับบางคนนะ ย้ำว่าสำหรับบางคน ในขณะที่บางคนแน่นอนนะคะ คนคนนี้ก็จะพยายามที่จะเดินหน้าต่อ พยายามที่จะสู้ยิบตา พยายามที่จะจัดการทุกอย่าง พยายามที่จะเอาชนะกับอุปสรรคทุกอย่าง แล้วสุดท้ายเขาจะชนะจริงๆ เขาจะจัดการปัญหา เขาจะทิ้งปัญหาทุกอย่างอยู่เบื้องหลังเขา แล้วเขาจะนำความสำเร็จกลับมาให้คุณ เห็นไหมคะ ไพ่10ถ้วยมา ไพ่ Chariot ไพ่ Temperance การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่5 ดาบ 1 ดาบ Judgment ไพ่5ดาบอันนี้มันเป็นไพ่ของการที่เหมือนกับเขากับคุณออกไปสู้รบปรบมือออกไปเจอศึกมรสุมออกไปทำรบมา ไปทำศึกสงครามมา แล้วได้ชัยชนะกลับมานะ ไปสู้กับปัญหามา ไปจัดการกับปัญหามา แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ชัยชนะอยู่ในมือคุณกับเขา เนี่ยคือบทสรุปท้ายที่สุดเลย มันเป็นพลังงานของยังไงก็ตามแต่เนี่ยถึงเวลาเดี๋ยวคุณจะได้กลับมา แต่เพียงแค่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเดินกันไปในรูปแบบไหนสถานะใดบริบทใดแค่นั้นเอง ที่มัน smooth ที่สุดที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจแบบเนี้ยมันดีกับตัวคุณ มันดีกับตัวเขา หรือมันดีกับตัวครอบครัวนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะโอเค ไม่อยากจะต้องมานั่งมีปัญหากัน จะต้องมานั่งคอยยึดติดผูกติด หรือจะต้องมาเจอปัญหาเดิมๆ ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความเจ็บปวด เรายังคงเป็นเพื่อนกันได้ เรายังคงพูดคุยกันได้ เรายังคงเป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันได้ เราก็คบกันปกติ แต่ความรักของเราแค่เปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนบริบท เพราะบางคนไพ่ใต้สำรับเขาเป็น9เหรียญ 9เหรียญคือการพึ่งพาตัวเอง การอยู่กับตัวเอง เหมือนกับการกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ก็มีนะคะ ที่เป็นครอบครัวกัน กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นความรัก กลับมาเป็นคู่ชีวิต กลับมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ของกันและกัน กลับมาเป็นลมหายใจของกันและกัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะวันใดวันหนึ่งมันจะจบลงแน่นอน แล้วมันจะจบลงด้วยดีนะคะ ก็บอกแล้วนะว่าภายในปีนี้ทุกอย่างที่ยืดเยื้อจะสิ้นสุดละ มันถึงวาระเวลาจริงๆ มันถึงเกณฑ์ที่เกณฑ์ชะตาคุณกับเขาที่ต้องจบกับความทุกข์สักทีอะเพราะบางคนเหนื่อยเหนื่อยจนแบบโอ้โหเหนื่อยอะไรขนาดนี้กับความสัมพันธ์เนี่ยทำไมมีความรักแล้วมันมีความทุกข์ขนาดนี้ แทนที่มีความรักจะมีความสุข แต่กลับกลายเป็นยิ่งสร้างความทุกข์ นะคะ คนไกลก็จะใกล้ คนที่แตกต่างก็จะปรับตัวเข้าหากันได้ นะคะ หรือคนที่มีปัญหาก็จะปรับจูนกันติด จะปรับความเข้าใจกันลงตัว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยปาฏิหาริย์ ไพ่ Judgment ก็เหมือนกัน การจบบางอย่างเพื่อที่จะก่อเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นใหม่ แล้วพลังงานไพ่ที่มาขยายมันเป็นไพ่ดีไงคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จ ไม่ได้เป็นไพ่เสีย ไม่ได้เป็นไพ่ที่แย่ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ความพยายามของคนคนนี้ ที่เขาไม่มีวันสิ้นสุดอะ Chariot Knight ถือดาบที่เขาจะพยายามสู้เพื่อคุณ ต่อให้คุณนิ่ง ต่อให้คุณเฉย ต่อให้คุณรู้สึกแบบยังไม่อยากกลับ ยังไม่พร้อม เขาก็จะเดินหน้ากับคุณแบบเนี้ย เขาก็จะพยายามทำให้คุณเห็นว่าปัญหาเขาแก้ได้แล้วนะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเป็นปัญหาเรื่องใด เขาจะทำให้คุณรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเขาแก้ได้แล้วนะ นะคะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า คุณกับเขา สุดท้ายท้ายที่สุดบทลงเอยบทสรุป จะมีทั้งคนที่กลับมาเป็นคู่รักกัน แล้วพัฒนากันไปถึงการเป็นคู่ชีวิตการเป็นครอบครัว และในบางคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะกลับมากลมเกลียวปลองดอง แน่นแฟ้นอยู่ในชายคาเดียวกันในบ้านที่แสนอบอุ่น ร่วมกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก นะคะ แต่ในบางคนคุณจะตัดสินใจที่จะอยู่คนเดียว คุณจะตัดสินใจที่จะเป็นแค่เพื่อน เป็นแค่กัลยาณมิตรกับเขา มันจะเป็นไปได้สองพลังงาน เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่กำลังบอกคุณถึงบทสรุปของคุณกับเขา นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันต่อ ก็จะใช้สำรับนี้นะคะในการ confirm นะ อุ้ย If you believe หล่นมาใบแรกเลยนะคะ อ่ะ success นะ เรียงใหม่ ไพ่ของความสำเร็จ There's something better อ่ะ มีทั้งมาทั้ง yes มาทั้ง success เลย ไพ่บอกถ้าคุณเชื่อ ความสำเร็จเนี้ยจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วไพ่ yes กับ success มา confirm ด้วยนะคะ คือมันมีโอกาสที่มันจะสำเร็จแน่นอน มีโอกาสที่จะดีแน่นอน มีโอกาสที่จะสมหวังแน่นอนอะปัญหาจะได้รับการแก้ไขแน่นอน มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าในอดีตอะรอคุณอยู่ นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณน่ะ รอคุณอยู่ในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน ไม่ว่าคุณจะมี mindset หรือมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นก็ตามแต่ แต่ทุกอย่างก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกอย่างมันถูกขีดเขียนไว้หมดแล้วแหละ Judgment กับ Wheel of Fortune มา ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วแหละนะคะ ไม่ว่าคุณจะได้ไปกันต่อหรือจะลดสถานะกันลงมา แต่ก็เชื่อว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้น มันจะ smooth มันจะลงตัว คือคุณกับเขามันยังไม่ได้แยกจากกันแบบถาวรที่จะไม่มาเผาผีกันเลยขนาดนั้น มันไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ต่อมาค่ะ มาดูไพ่การ์ดข้อความจากเขาถึงคุณกัน เก็บความรู้สึกนะคะ เขากำลังพยายามเก็บความรู้สึกอยู่ เพราะว่าเขาลืมคุณไม่ได้จริงๆแล้วอะค่ะ อุปสรรคที่เจอกันอยู่อะ เขาจะพยายามฝ่าฟันไปให้ได้นะ เขาต้องการการให้อภัยจากคุณนะคะ ทุกวันนี้เขาได้แค่เฝ้าแอบมองคุณ ถ้าคุณกับเขาจบกันไปแล้วหรือห่างกัน เขาจริงจังจริงใจกับคุณนะ เขาไม่ได้คิดที่จะเล่นๆกับคุณนะคะ การที่เขาจะ take action ต่อจากเนี้ย เขาชอบคุณมากด้วย เขาแค่กังวลเท่านั้นเองว่าคุณน่ะจะแบบเปิดโอกาสให้เขาไหม จะให้อภัยเขาไหมหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ บางครั้งเขาก็เบื่อชีวิตตัวเองเหมือนกันเนาะ ที่ทำให้ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบเนี้ย ลืมไม่ได้ซ้ำกัน แสดงว่าเขาลืมไม่ได้จริงๆนะคะ ลังเล เมื่อก่อนน่ะเขาเคยลังเลนะ ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณ แต่ตอนเนี้ยเหมือนเขาอะตัดสินใจได้แล้วนะคะ เพราะเขาไม่สามารถลืมคุณได้ เขาตัดสินใจที่จะมาเดินหน้าจัดการแก้ไขปัญหาเพื่อคุณนะคะ แล้วเขาก็จะพยายามจัดการกับอะไรหลายๆอย่างที่เป็นปมปัญหาในอดีตให้ดีขึ้น เขารักคุณเสมอนะ เป็นความรักที่เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากคุณเลย เขาเคยกังวล เขาเคยสับสน เขาเคยลังเล แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรมากั้นการตัดสินใจของเขาได้ต่อไปแล้วนะคะ เขาอยากมีความสุขกับคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมาก แอบชอบนะ อันนี้แอบมอง อันนี้แอบชอบ เขายังคงแอบชอบ แอบรัก แอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ความห่างไกลนะคะ เขาอยากจะบอกว่าบางคนไกลกันเนี่ย ที่คุณกับเขาไกลกันห่างกันน่ะ มันกลับยิ่งทำให้รู้ว่าคุณน่ะสำคัญมากแค่ไหน แล้วเขาก็ยังหลงใหลในตัวคุณอยู่เหมือนเดิมนะ เขาไม่รู้ว่าคุณจะหายโกรธเขาหรือยังอะแต่ไม่ว่าคุณจะโกรธจะเกลียดเขาขนาดไหน แต่เขาไม่เคยโกรธเกลียดคุณเลยนะ แอบรักก็มา แอบรัก แอบชอบ แอบมองนะคะ เขาแอบทุกอย่าง เขาชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ มากๆ นะ เขาจะซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ต่อจากนี้ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาขอรวบรวมความกล้านิดนึง เพราะตอนนี้เขายังไม่ค่อยกล้าพอที่จะมาคุยกับคุณหรือมาติดต่อหาคุณ แต่เขากำลังจัดการปัญหาอยู่นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ขี้โกหก หรืออยากที่จะรับอิสระ แต่ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง เขาจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณยังคงน่ารักในสายตาเขาเสมอ และเขาไม่เคยลืมวันเก่าๆระหว่างเราสองคนเลย เขาอยากกอดคุณมาก เขาคิดมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาคิดมากเรื่องคุณเนี่ยแหละ เขายังมั่นคงต่อคุณ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ ทุกอย่างยังคงเดิมนะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามแต่นะ ก็เชื่อว่าอะไรที่ใช่ อะไรที่เป็นของเรา ยังไงมันก็จะกลับมาเป็นของเราอยู่วันยังค่ำแหละ แต่อะไรที่ไม่ใช่นะคะ มันก็ต้องแยกย้ายกันไป เจอคนที่ใช่ของตัวเอง แต่พลังงานวันนี้ทุกอย่างนะคะ มันมีที่มาที่ไป มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญของคุณกับเขานะ Wheel of Fortune Judgment เหล่านี้นะ ทุกอย่างมันจะมาในเวลาที่เหมาะสม ทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จในเวลาที่ใช่ของคุณกับเขาจริงๆนะ เตรียมรอกับความสุข เตรียมรอกับความสมหวัง อย่างที่ไพ่บอกคุณนะคะ There's something better นะ มีสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะคะ รอคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ใครคิดมาก เครียด กังวล ปล่อยวางซะ ปลง แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเอง ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะ สวัสดีค่ะ